GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่อง GuSu Land อยู่นะคะช่วงก่อนนอนของวันนี้ เราก็มา congratulation ค่ะ ขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยสำหรับวันดีๆแบบนี้ ในช่วงของวันนี้กับการแข่งรถที่มันมาราธอนแบบยาวนานนะพี่น้อง 8 ชั่วโมง ที่สนามเซี่ยงไฮ้ International Circuit หวังอี้ป๋อก็แข่งรถนะคะที่เรียกว่า GT3 ในช่วงวันนี้ก็เป็นการแข่งมาราธอนยาวนานนะถึง 8 ชั่วโมงด้วยกัน ตอนแรกเนี่ยแวมเห็นตอนท้ายเลยที่มีการถ่ายทอดสด พอคะแนนออกมาแวมเห็นเป็นรถของหวังอี้ป๋อกับคุณเดวิดปันเนี่ยอยู่อันดับที่ 9หมายเลข85 แวมก็โอ้โหแบบปิดคอมไปเลย <laughs> หยุดดู ชั่วโมงหนึ่งถัดมามาดูโอ้โหแบบดีใจมากๆสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะ กลุ่มรถหมายเลข 85 ซึ่งมีคุณเดวิดปันค่ะ มีคุณริโอ มีคุณเซอร์จิโอ และหวังอี้ป๋อคว้ารองชนะเลิศนะคะ คว้าอันดับที่ 2 ในคลาส GT3 PA สำหรับการแข่งขันหลักของเซี่ยงไฮ้ 8 Hour Endurance Race ว่าแบบดีใจมากๆเลยพี่น้อง แล้วก็ได้เห็นหวังอี้ป๋อเปิดแชมเปญ คือตอนแรกที่แวมเห็นแบบสรุปออกมาเป็นแบบนี้เป็นอยู่ในอันดับที่ 9 เชื่อไหมพี่น้องแบบมันหมดแรง แต่ในใจนึงก็แบบโอเคแหละหวังอี้ป๋อปลอดภัยก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่พอมาดูอีกทีนึงมันดีใจมากๆหวังอี้ป๋อ Official แจ้งเตือนมาในเบอร์ปอมันก็เข้าไปดูคิดว่าจะเป็นรูปภาพเฉยๆอะไรประมาณนี้ เป็นแบบรับถ้วยรางวัล แล้วก็มีหวังอี้ป๋อเปิดแชมเปญแวมแบบโอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆเพราะวันนี้แวมก็สารภาพว่าแวมไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดทั้งหมด เพราะว่ามีงานอย่างอื่นต้องทำมันเยอะมากๆ ได้มาดูช่วงท้าย แล้วก็ติดตามดูคลิปที่พี่น้องแม่จีนถ่าย ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะพี่น้องเพราะหวังอี้ป๋อก็ได้รองแชมป์สำหรับการแข่งขันระยะเวลาที่ยาวนานกับกลุ่มนักแข่งรถของ Uno Racing Team ภายใต้การสนับสนุนของ อีวิสุดีใจกับนักแข่งทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วเราดีใจกับหวังอี้ป๋อในตอนที่เปิดแชมเปญนี่แหละ เสียงเรียกหวังอี้ป๋อมันดังมากจริงๆ ในตอนแรกที่มีการถ่ายทอดสดนะคะทางด้านของคนที่ภาคก็บอกว่า 95% วันนี้ในสนามแข่งเป็นแฟนคลับของหมายเลข 85 หวังอี้ป๋อ จริงๆมันเป็นแบบสีเขียวเต็มสนามไปหมด เสียงร้องเรียกหวังอี้ป๋อก็ดังมากๆ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะหวังอี้ป๋อต่อไปก็จะได้พักผ่อนแบบยาวๆสำหรับการแข่งขันในช่วงปีนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว การแข่งขันรถ GT3 ของหวังอี้ป๋อต้องถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปิดซีซั่นของการแข่งรถ GT ของหวังอี้ป๋อด้วยอันดับที่ 2 และขอแสดงความดีใจกับทีม Uno Racing ทุกคนด้วยเก่งมากๆเลยค่ะ จังหวะที่หวังอี้ป๋อเปิดแชมเปญนี่มีเข้าตาด้วย แล้วก็มีพี่น้องมีข่าวออกมาว่าในช่วงของวันนี้หวังอี้ป๋อมีถ่ายรูปดวงจันทร์ด้วย ไปสนามแข่งในครั้งนี้ไปเซี่ยงไฮ้ International Circuit ไม่ใช่เฉพาะแข่งรถ ก็ไปในฐานะของตากล้อง เพราะว่าถือกล้องไปด้วยตลอดเวลา มีจังหวะที่จะได้ถ่ายภาพได้หวังอี้ป๋อก็ถ่ายภาพ เพราะช่วงเวลานี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของเทศกาลไหว้ดวงจันทร์ของฝั่งประเทศจีน เราขอให้หวังอี้ป๋อมีความสุขมากๆนะคะ กับการแข่งรถที่ปิดซีซั่นด้วยรองแชมป์แล้วเราก็จะรอดูในช่วงปีต่อไปแวมเชื่อนะว่าหวังอี้ป๋อน่าที่จะแข่งรถอีก เพราะว่าหวังอี้ป๋อเซ็นสัญญาพิเศษกับทางด้านของอีวิสุเอาไว้ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เราภาคภูมิใจในตัวของหวังอี้ป๋อมากๆ
I was born to love you.
เราก็ส่งกำลังใจถึงจ้านเกอเซียวจ้านด้วยนะคะพี่น้อง ในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะจ้านเกอก็มาโพสต์เชิญชวนให้ดูซีรีส์ของหลี่ซินด้วย ซึ่งว่าไม่ได้ดูแล้วว่าดีมากๆ และเฉินเจียวยวนเรื่องนี้ก็แสดงดีมากด้วยจริงๆ คือบทมันดีอะพี่น้องสำหรับเรื่องราวของนายพลที่สูญเสียความทรงจำเซียวจ้านก็บอกว่าสนับสนุนนายพลด้วยรอยยิ้มสำหรับเซียวจ้านแล้วก็หลี่ซินก็มีความสนิทสนมกันมากๆค่ะเพราะว่าแสดงซีรีส์ด้วยกันมาหลายเรื่อง เป็นพระนางด้วยกันก็มีสำหรับเรื่องล่าสุดวันที่ฝันเริ่มต้นก็สร้างความประทับใจค่ะเซียวจ้านนับถือหลี่ซินเหมือนพี่สาวอย่างที่เราทราบกัน พอพี่สาวมีผลงานออกมานะคะเซียวจ้านก็ช่วย support สำหรับซีรีส์จีนเรื่องอริรักลิขิตใจ หรือว่า Fated Hearts ดีมากพี่น้อง ถือว่าเป็นซีรีส์จีนอลังการงานสร้างอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องก็ไปติดตามรับชมได้เพราะว่าเซียวจ้านแนะนำมาแล้ว แล้วก็ช่วยกันไปติดตามรับชม เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคค่ะเราส่งท้ายกันที่งานโฆษณาของเซียวจ้านจ้านเกอค่ะสำหรับแบรนด์ลีนิงเซียวจ้านหล่อน่ารักมากๆ ในฐานะของลีนิง Global Brand Ambassador นะคะเซียวจ้านก็มาในลุคของการต้อนรับหน้าหนาวด้วยเสื้อแจ็คเก็ตดาว เป็นสไตล์ที่ออกสปอร์ตของลีนิง เป็นแฟชั่นในช่วงของฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ช่วงฤดูหนาวค่ะ เท่มากๆเลยนะเซียวจ้านหล่อมากๆ ส่งภาพนิ่งแล้วก็ส่งเบื้องหลังมาด้วยนะคะสำหรับการถ่ายทำงานกับลีนิงในครั้งนี้ เขาก็บอกว่าเซียวจ้านมีเสน่ห์แล้วก็น่าหลงใหลมากๆ หล่อมากจริงๆค่ะ ขอบคุณแบรนด์ลีนิงด้วยนะคะ เป็นเบื้องหลังแบบเล็กๆ แค่ประมาณ 10 วิประมาณนี้ และยังมี L'Oreal ด้วย เป็นผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะคะเซียวจ้านก็มาเล่นเกมสนุกๆ จัดแต่งทรงผมจากอิโมจินี่แหละอะไรจะน่ารักขนาดนี้เซียวจ้านบอกว่าจะเปลี่ยนทรงผมเนี่ยวันละ3 ครั้งทั้งเป่าหรืออาจจะม้วนหรือว่าจะดัดผมเนี่ยมันก็เอาทรงอยู่ ถ้าผมแห้งเสียมันอาจจะทำให้ชี้ฟูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เซียวจ้านบอกไม่ต้องกังวลเลยเรื่องผมชี้ฟู ผมเรียบลื่นทันทีเนี่ยช่วยได้เลยด้วย L'Oreal ในช่วงท้ายรายการของวันนี้แวมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านจริงๆ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ เพราะว่าช่อง GuSu Land ของเราก็มีผู้ติดตามนะคะมีเพื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 70,000 คนแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตั้งช่องนะคะ ตั้งแต่ช่องเซียวจ้าน Forever มาจนถึง GuSu Land ขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่หนีหายไปไหน สำหรับคนที่หายไปนะแวมก็คิดถึงมากๆจะยังไงก็ตามทีนะคะจะอยู่ด้วยกันหรือว่าจะหายไปแวมอยากจะให้ทุกคนนั้นมีชีวิตที่มีความสุข เพราะคนเรามันงานเลี้ยงมันมีวันเลิกราพี่น้อง มันมีวันชอบ มันมีวันเลิกชอบ มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องแวมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะที่ทุกคนนั้นอยู่ด้วยกัน และแวมดีใจมากๆที่ทุกคนที่ติดตามช่องนี้มีความสุข สิ่งที่แวมหวังก็คือ ขอให้แวมได้ถ่ายทอดเรื่องราวของสองศิลปินที่ทุกคนนั้นรักและก็ชื่นชอบด้วยความรู้สึกแบบมีความสุขปิติยินดี คือเราก็รักเขาจริงๆ มันออกไปจากใจจริงๆ มันออกไปจากความรู้สึกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใน fic จะเป็นในข่าว หรือว่าจะเป็นในชีวิตจริงๆของแวมเองแวมก็ชื่นชอบแล้วก็รักเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อมากๆ ประมาณว่าผู้ชายค่าขยะแตกชอบมากแล้วก็รักมากจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง GuSu Land ของเรา ที่ถึงแม้จะดูข่าวจากที่อื่นมาก็ยังมาให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเสมอๆ ส่วนคนที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะแวมก็ขอโทษจริงๆ ต้องขอโทษมากๆเลย มีใครที่หายไปสักคนหนึ่งเนี่ยแวมก็คิดถึงเราก็รู้สึกไม่ค่อยจะโอเค แต่ทุกคนมีทางเดินของตัวเอง มี way ของตัวเองที่จะไปติดตามศิลปินคนอื่นบ้างอะไรบ้าง คือมันน้อยคนที่จะติดตามใครสักคนหนึ่งตลอดไปพี่น้องแวมเองก็เป็นติ่งมาหลายระยะเหมือนกัน อย่างเต็มที่นี่แบบ3 ปี ก็จะมีการเปลี่ยนเมนละไปชอบคนอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่เซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อเป็นอะไรที่ยาวนานมากจริงๆพี่น้อง แล้วแวมเชื่อว่าประโยคที่เราชอบพูดกันบ่อยๆอ่ะอยู่ด้วยกันจนกว่าจะสิ้นแสงอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะขนาดว่ารักมาเป็นระยะเวลา 6 ปีเข้าปีที่7อ่ะพี่น้องมันไม่ใช่ระยะเวลาที่น้อยเลยกับการที่จะติดตามศิลปิน มีความผูกพันมีความรักกับพี่น้องด้วย ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันอะว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญบางทีการที่เราเจอกันเราอาจจะชอบกันน้อยลงก็ได้ การที่เราเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงว่ามันดีกว่าที่จะรู้จักกัน แล้วก็อาจจะมีไม่ชอบกันอะไรกัน อาจจะแบบเอ้ยทำไมแบบไม่สวยทำไมแบบเป็นแบบนั้นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว อย่างพี่น้องทุกคนแบบก็จินตนาการเอา คนนี้น่าจะหน้าตาแบบนี้นะ พี่คนนี้น่าจะหน้าตาแบบนี้ แต่พี่น้อง GuSu Land แบบหน้าตาดีหมดเลยพี่น้อง หน้าตาดีหน้าตาน่ารัก แล้วก็คุณแม่อะไรต่างๆ นานา ก็มีแต่คนสวยๆ แล้วบางท่านก็เป็นด็อกเตอร์เป็น CEO คือเยอะมากอะเก่งมาก แล้วมีคุณพี่ท่านหนึ่งแต่งกลอนให้แวมตลอด แวมขอบคุณมากๆเลยนะน่ารักมาก คือเขียนกลอนมาเกิดมาไม่เคยมีใครมาเขียนกลอนให้แวม ก็มีที่นี่แหละ นอกเหนือจากนั้นขอบคุณพี่ๆทุกท่านสำหรับ Super Thanks นอกจาก Super Thanks แล้วนะคะ ก็ยังมีของขวัญที่ส่งมาให้ที่บ้านค่ะแวมขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ส่งมาให้แวม ไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กนะคะ จะเป็นพี่บังออน เป็นพี่ต๋อม แล้วก็ยังมีพี่นาส่งลิปสติกมาให้แวม ทุกวันนี้ยังใช้ไม่หมดยังใช้อยู่แบรนด์นาส แล้วก็เป็นพี่ติ๊กนะคะที่ส่งมาให้แวมมันขอบคุณมากจริงๆค่ะ น่ารักมากๆ นี่ก็เป็นความในใจค่ะวันนี้ซาบซึ้งใจมากๆ เห็นเลข7 70,000 70,000 คนแล้ว ช่องเราเดินทางมาแบบ 6 ปี 70,000 คน ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆเลยนะคะแวมเจ็บคอมากเพิ่งจะหายเป็นไข้ แต่เสียงยังแหบอยู่ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ